อันนี้เป็นเรื่องของทางในพรรคจะต้องคุยกัน
ค่ะ
นะครับ
แล้ว
ท่านรองได้คุยกับคุณ
แล้วก็เป็นเรื่องของคนคนเดียวที่คิด
คุยกับคุณชัยวุฒิยังคะท่านรอง
อะไรฮะ
ได้เคลียร์กับคุณชัยวุฒิยังคะที่ออกมา
จะเคลียร์เรื่องอะไร
พูดไล่อาจารย์สมคิด
ตะเพิดอาจารย์สมคิดนะครับ
เขาไม่ได้ตะเพิดนะเขาว่าคุณใช้คำพูดมากเลย
ฮะ ฮะ
นะ
ครับ
ไปทำให้คนโกรธกัน
นะครับนั่นหมายความว่าสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ นักเศรษฐศาสตร์เขาประเมินว่ามันจะแย่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ประเมินว่าแย่ คุณธีรชัยนักเศรษฐศาสตร์ก็ประเมินว่าแย่ เขามองจากอะไรเขามองในสิ่งที่เห็น เขาบอกไหมเขาบอกว่าให้ไปแก้บุคลากร เรื่องของบุคลากรนะครับก็อย่างที่ผมบอกเขาไปให้แก้บุคลากรแก้บุคลากรเราทำไปมากกว่านั้นอีกหุ้นส่วนทำกันมากกว่ารัฐบาลก็ทำไปมากกว่านั้นอีกพอทำไปมากกว่านั้นเสร็จไอ้เรื่องของการ สร้างเสริมบุคลากร สร้างเสริมคุณภาพพัฒนาประชาชนมันไกลมันเราไปไกลแล้ว <laughs> เราทำไปหมดแล้วงบประมาณวางไว้แล้วนั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขายังมองในสิ่งที่เห็นอยู่ว่าไม่มันยังไม่ถึงจุดนั้นไอ้งบประมาณ400,000 ล้านยิงมันเข้าสู่กระบวนการหลังจากนี้แหละ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ นะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ก็ปรากฏว่านิด้า นะครับอาจารย์ของนิด้าเป็นผู้อำนวยการ นะครับบอกว่าเศรษฐกิจไทยกับโลกจะซึมยาว นะครับนั่นหมายความว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยมาดูคำเตือนจากเขานะฮะ เขาบอกว่านิด้าชี้โควิดนะฮะจะซึมยาวแนะรัฐทำงบประมาณปี 40 ปี 64 เน้นเพิ่มขีดการแข่งขัน พัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับนิด้าก็แนะรัฐบาลจัดกรอบนะครับงบประมาณปี 2564 มุ่งเน้นการจัดทำยุทธศาสตร์ประเทศเป็นหลักเร่งพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์เพื่อขีดความสามารถการแข่งขันรองรับความเสี่ยงจากวิกฤตเศรษฐกิจ และปัจจัยลบโควิด -19 ที่จุดการค้าไทยและโลกอย่างต่อเนื่อง ชี้เศรษฐกิจไทยยังต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนสูงจนกว่าวัคซีนโควิด -19 เนี่ยจะหายไปนะครับรองศาสตราจารย์ดร.มนตรีฮะ โสคติยานุรักษ์ผู้อำนวยการหลักสูตร วิทยาการนะครับจัดการสำหรับนักบริหารระดับสูงนะครับสถาบัน บัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะครับก็เปิดเผยว่าการทำกรอบงบประมาณปี 2564 วงเงิน 3.3 ล้านล้านบาทของภาครัฐ ควรใช้หลักการบริหารจัดการเข้ามาเพิ่มศักยภาพเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปสู่การเปลี่ยนแปลงและรับมือปัจจัยเสี่ยงทางเศรษฐกิจเช่นการค้าการลงทุนการเปลี่ยนแปลง จากผลกระทบจากโควิด -19 ส่งผลทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจชะลอตัวลงและจะต้องใช้ระยะเวลาหลายปีกว่าจะฟื้นตัวกลับมาเหมือนช่วงโควิด -19 ทำให้ประเทศไทยนะครับ เป็นฐานประเทศที่พึ่งพารายได้จากการส่งออกนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวยังต้องเผชิญกับความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจในระยะยาวต่อไปนะครับโดยคาดแนวโน้มว่านะครับเศรษฐกิจไทยจะหดตัว 8-10% นะซึ่งก็ใกล้เคียงกับธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินไว้ทั้งนี้จัดทำงบประมาณปี 2564 จึงเน้นยุทธศาสตร์ของประเทศที่มุ่งพัฒนาขีดความสามารถนะครับการแข่งขันของประเทศด้วยการพัฒนาและเสริมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์เพื่อสร้างจุดแข็งของประเทศใหม่โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าการตั้งงบกลางที่มีกว่า 6 แสนล้านบาทถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงมากซึ่งควรมีการจัดสรรให้ใช้ในด้านอื่นๆที่มีวัตถุประสงค์ของโครงการที่ชัดเจนควบคู่กับการใช้งบประมาณที่เหลือ 4 แสนล้านบาทจากพรก.เงินกู้งบ ตกค้างจากปีงบประมาณปกติ 2563 รวมถึงงบลงทุนจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจอีก 3 แสนล้านบาทนำมาใช้ฟื้นฟูประเทศ ผ่านการจัดทำโครงการที่เน้นก่อให้เกิดผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ก่อให้เกิดการหมุนเวียนนะครับของปริมาณการเงินในระบบนะครับหลายรอบและสร้างประโยชน์ในระยะยาว การจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลมีความจำเป็นทางเศรษฐกิจที่หดตัวอย่างรุนแรงนะฮะและสัดส่วนหนี้ต่อ GDP ของไทยยังอยู่ในกรอบไม่เกิน 60% ของ GDP เพราะไทยยังมีความจำเป็นนะครับต้องใช้เงินลงทุนเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่ประเทศ จึงเร่งรัดการใช้งบประมาณ <coughs> ให้มีประสิทธิภาพ นะครับการบริหารราชการแผ่นดิน โดย ให้ความสำคัญกับการจ่ายเงินงบประมาณของแต่ละกระทรวงที่ต้องติดตามการนำเงินไปใช้ในแต่ละโครงการให้ตอบโจทย์มิติการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน และก็การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินการโครงการสำคัญที่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนนะครับหรือต่อยอดสร้างความได้เปรียบเชิงการแข่งขันของประเทศเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดภายใต้งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ โครงสร้างประเทศให้เป็น medical hub นะครับของโลกนะครับนั่นคือวิธีการมองของนิด้านะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทรัพยากรมนุษย์เนี่ยที่เขาบอกต้องเอาไปพัฒนาเรื่องทรัพยากรมนุษย์นะครับ เรียนให้หุ้นส่วนทราบนะครับยุทธการปัจจุบันที่ชื่อว่ายุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยเนี่ยทำให้เราผ่านพ้นภัยมาได้แล้วนะในเฟสที่1คือป้องปรามเยียวยาและเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู นะครับกระบวนการฟื้นฟูนั้นจะเข้าสู่กระบวนการสำคัญคือเก็บเกี่ยวปฏิรูปและก็การพัฒนาเศรษฐกิจนะครับสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่ตอนนี้นะครับไปพูดถึงการพัฒนาแรงงานการสร้างความสามารถให้กับแรงงานการสร้างความสามารถให้กับแรงงานก็จะมีการจ้างงานแรงงานในโครงการการฟื้นฟูเนี่ยนะครับใช้งบประมาณ 4 แสนล้านบาทเนี่ย แบ่งเป็นคนชั้นล่าง <coughs> ก็แรงงานก็ไปขุดก็ห้วยหนองคลองบึงนะครับน้ำแม่น้ำเนี่ยนะครับป้องกันน้ำท่วมป้องกันน้ำแล้งเนี่ยนะครับให้กรมชลประทานดำเนินการ คนส่วนกลางก็คือคนระดับกลางนะครับคนโรงงานเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ตกงานอยู่ตอนนี้ซึ่งมีการตกงานเพิ่มขึ้นโรงงานตกงานเพิ่มขึ้นได้เงินเยียวยาเงินชดเชยจากประกันสังคม ได้เงินเยียวยาจากบริษัทไปเรียบร้อยได้เงินเยียวยาจากรัฐไปเรียบร้อย ก็จะเข้าสู่บรรจุในส่วนของโรงงานจำนวน2ล้านคนที่จะเกิดขึ้น ซึ่งมีการประเมินในส่วนของรัฐบาลว่าจะมีคนตกงานถึง 8.4 ล้าน 8.1 ล้านคน นะครับนั่นหมายความว่าเขาต้องหางบประมาณมาทำให้คนสร้างงานเนี่ยอีกประมาณ6ล้านคน <coughs> โดยประมาณนะครับ 6.1 ล้านคน ต้องสร้างงานให้ได้ ซึ่งเขาประเมินไว้ว่าในปี 2564 เนี่ยมันจะตกงานมากนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องแปลกไหมไม่เรื่องแปลก ผมรู้ไหมรู้ผมเลยเรียนหุ้นส่วนมาตั้งแต่แรกนะตอนนี้นักวิเคราะห์กำลังมาวิเคราะห์กัน นะคุณธีรชัยก็มาวิเคราะห์กันว่าไตรมาสที่3จะลำบากอันนี้ก็นิด้าก็เริ่มมาแล้วนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่า GDP จะหดตัวลงถึง 8.1 นะครับผมก็บอกมันต้องหดมากกว่านี้นี่นะส่วนประเทศไทยมันต้องดีกว่านี้เหมือนอะไรโควิด -19 ทุกคนประเมินว่าประเทศไทยไปไม่รอด แย่ลำบาก หนักพลเอกประยุทธ์เอาไม่อยู่ปรากฏว่าทะลึ่งมาเป็นที่1ของโลก <laughs> นั่นหมายความว่าสามารถแก้ได้ไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองแก้ได้ นะครับแก้ได้ไปเริ่มที่ไหนเริ่มต้นที่ปฏิรูปพรรคการเมืองปฏิรูปพรรคการเมืองอะไรพลังประชารัฐและรวมพลังประชาชาติไทยจึงเป็นที่มาของ นะกระแสข่าวเรียกร้องให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีจนเป็นที่มาของความขัดแย้งข่าวลือเรื่องความขัดแย้งในพลังประชารัฐนะครับจนล่าสุดพลเอกประวิตรบอกว่าไม่ได้ขัดแย้งอะไรไม่ได้ไล่ สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ออกแต่อย่างใด
ท่านรองคะเมื่อวานนี้มีข่าวว่าท่านไม่ไปพักเพราะว่าท่านป่วยนี่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงอะคะสุขภาพยังคงแข็งแรง
เออผมป่วยไม่ได้เหรอ
ได้
อ่
หลายคนเป็น
ค่ะ
า
ห่วงอะค่ะ
ก็หลายคนเป็นห่วงอะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
เมื่อวานนี้ท่านดูท่าทีภายในสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเองหลายคนถึงขั้นออกมาขับไล่ท่านสมคิดเลย
คนเดียวคนเดียวความคิดคนเดียวอย่าไปพูดหลายคนเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของทางในพรรคจะต้องคุยกัน
อะคนเดียว ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับ
ท่าน
แล้ว
แล้วก็เป็นเรื่องของคนคนเดียวที่คิด
รองได้คุยกับคุณ คุยกับคุณชัยวุฒิยังคะท่านรอง
อะไรฮะ
ได้เคลียร์กับคุณชัยวุฒิยังคะที่ออกมาพูดไล่อาจารย์สมคิด
จะเคลียร์เรื่องอะไร
ตะเพิดอาจารย์สมคิดนะครับ
เขาไม่ได้ตะเพิดนะเขาไม่ได้คุณใช้คำพูดมากเลย
ฮะ ฮะ
นะ
ครับ
ไปทำให้คนโกรธกัน
อืมครับ
นะ
อย่างนี้จะทำให้
ไม่หรอกครับเขาก็ไม่เข้าใจอ่ะเขาไม่เข้าใจเขาเข้าใจว่าคนที่จะไปยุบสภา
จะ
ครับ
เขาแล้วทำให้เขาไม่มีงานทำ
อื
หรือ
<chuckles> ครับ
ม อย่างนี้ต้องเหมือนแบบไปแบบเพลาๆหน่อยบอกให้เขาแบบว่าแสดงความเห็นในลักษณะ
<chuckles>
อ๋อก็บอกเขาแล้วไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเป็นเรื่องของไทยเราทำ
ระมัดระวังมากขึ้น
บอกว่าไม่ต้องกลัวตกงานใช่ไหมท่าน
นะครับ เขากลัวตกงานเลย
ทางอาจารย์สมคิดจะเข้าใจดีใช่
<chuckles>
เข้าใจเข้าใจถ้าผมคิดเข้าใจ
ไหมคะ
เนี่ยแล้วอาจารย์สมคิดได้ชี้แจงในที่ประชุมไหมครับว่าไม่ได้พูดถึงการยุบสภายังไงครับ
อ่า
ได้พูด
ก็คุณก็รู้อยู่คุณจะมาถามอะไรผมนะ
ชี้แจง
คำพูดของพลเอกประวิตรก็บอกนะ ปรับครม.นะครับเอาสี่กุมารออกเนี่ย <coughs> เป็นหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์จะเป็นคนตัดสินใจเอง นะครับ นักข่าวก็รายงานข่าวบอกว่าอาจจะไม่ปรับทั้งสี่กุมารจะเอาบางคนอยู่แต่หัวต้องไปอะไรประมาณนี้นะก็โอเค ก็เป็นปรากฏการณ์คือมันยังอีกไกลอีกไกลที่ตรงนี้กระแสการปรับครม.มันเบาลงไปแล้ว ทำไมผมเรียนย้ำอีกครั้ง ทำไมตอนนี้มันจะต้องเป็นแบบนั้นทำไมต้องเป็นแบบนี้สภาวะการเศรษฐกิจเป็นยังไงแบบเข้าใจมันจะเกิดการแย่งตำแหน่งมันเกิดขึ้นจริงไหมมันก็มีอยู่บ้างแต่มันไม่ใช่ปัจจัยหลักนะปัจจัยหลักของประเทศคือทำให้ประเทศรอดนะครับส่วนใครจะมาคุกคิกแย่งไปอยู่พลังงาน นะ คนนั้นจะไปอยู่พลังงานคนนี้จะอยู่ยุติธรรมต่อไปจะทำยังไงต่อไปสามารถรู้ที่มาที่ไปได้เนี่ย อันเนี้ย เป็นหลักที่สำคัญ นะครับที่คนทั่วไปเข้าใจแต่ความจริงก็คือว่าผมไม่ได้มองว่าใครจะไปอยู่ตำแหน่งไหน ผมมองว่าทำอย่างไร ที่จะให้ประเทศนี้มันรอด เพราะในปัจจุบันนี้นะครับทั่วโลกกำลังเข้าสู่สถานการณ์วิกฤต หนักนะครับหนักยิ่งกว่าสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2นะครับมีคนถามผมว่าคิดว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยจะหนัก กว่าในปี 1930 หรือไม่นะครับ ก็ผมเรียนตรงๆฮะปีคราวนี้มันหนักกว่าคริสิสฟองสบู่แตกปี 40 มากมาย นะครับสำหรับทั่วโลกนะครับแต่ประเทศไทยเราต้องเอาตัวรอดไปให้ได้ มีการประเมินนะครับเรื่องของ NPL นะครับ NPL หรือหนี้เสียเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นในปี 2564 เพราะว่าไม่มีเงินจะจ่ายหนี้แล้วนั่นหมายความว่าเราคือในฐานะรัฐบาลต้องวางยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับพัฒนาเศรษฐกิจนะเราทำการฟื้นฟูเศรษฐกิจมาแล้วก็ต่อไปก็เข้าสู่กระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจไม่ให้เกิดปรากฏการณ์ดังกล่าวก็รู้อยู่แล้วข้างหน้ามันเป็นเหวอะ เราต้องทำยังไงอะก็คือสิ่งที่เราต้องทำคือ1จัดการท้องถิ่นไปเอาเงินของไอ้พวกนักการเมืองที่อยู่ในมือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับใหญ่ระดับสูงระดับล่างเนี่ยเอาออกมาให้หมด เอามาให้กับประชาชนคืนให้กับประชาชนนั่นคือสิ่งแรก สิ่งที่สอง สิ่งที่ต้องทำก็คือเกิดการปฏิรูปต้องสร้างความหวัง เฮ้ยสิ่งข้างหน้ามันจะดีขึ้นนะข้างหน้าจะไปได้ดีนะข้างหน้าจะเป็นแดนสีแดงต้องสร้างความหวังและทำให้เขาเห็นความหวัง แต่ไม่ใช่มาตั้งพวกเดียวกันเข้ามามันไม่เห็นความหวังมันจะเห็นความพินาศ นั่นหมายว่าต้องสร้างความหวังจากสร้างความหวังเสร็จมันต้องมีทีมเศรษฐกิจใหม่ นะครับที่จะต้อง ทำให้คนเกิดความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยอันนี้ไปได้แน่คนเนี้ยเดินได้ชัวร์คนเนี้ยถูกต้อง นะครับซึ่งมันต้องควบคู่กันทั้ง3อันนะไม่ใช่อันใดอันหนึ่งนะมันต้องควบคู่กันทั้ง3อันนะฮะทั้งการเลือกตั้งท้องถิ่น นะครับทั้งการปฏิรูปประเทศ ทั้งการพัฒนาเศรษฐกิจพอ3ประการเนี่ยแพ็คบุ๊บเข้าไปเนี่ย นะครับ สภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย การประเมินผมก็ GDP ปีนี้จะติดลบถึง 8.1 เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินแล้วนะจะติดลบ 8.1 นะครับและอาจจะเป็น 8.1 ถึง 9 นะครับ ถ้าเดินยุทธศาสตร์มั่นคงเนี่ยสถานการณ์จะเปลี่ยนเหมือนอะไรโควิด -19 ในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมาไตรมาสแรกเจ๊ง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 กันหมดพอไตรมาสที่2นะปิดประเทศผมบอกมีวิธี 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็ทำไปจนถึงปัจจุบันปุ๊บ โควิด -19 กลับมาดีขึ้นไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกเป็น1ใน14ประเทศ ที่สหภาพยุโรปยินยอมที่ให้เดินทางเข้าประเทศซึ่งเป็นเรื่องยากแต่เรากลัวเขาไม่ใช่เขากลัวเรานะพวกที่ยกย่อง democracy หรือประชาธิปไตยเป็นไงฮะเงียบกริบ กล่าวหารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลเฮงซวยเป็นเผด็จการ เป็นรัฐบาลขอทานวันนี้เงียบกริบเพราะฝั่งยุโรปหรือฝั่ง democracy หรือประชาธิปไตยเอาตัวไม่รอด เจ๊งบงหมด มีประเทศไทยที่ปกครองในระบอบราชาธิปไตย สามารถเอาตัวรอดจากวิกฤตโควิด -19 ได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังชมเชยนะว่ารัฐบาลเก่งสามารถแก้ไขปัญหาได้ ตอนนี้สิ่งยาก นะครับโควิด -19 มันติดเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย10 เท่าตัว จากเดิมเนี่ย 1.5 ล้านตอนนี้จะ 11 ล้านละมันเพิ่มขึ้นประมาณ10 เท่าตัว 10 เท่าตัวในระยะนี้ถามว่าดาวหรือยังยังไม่ดาวยังขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าในฝั่งยุโรปเนี่ยยังคงไม่ยอมล็อกดาวน์แก้ปัญหาไม่ถูกเศรษฐกิจก็แก้ไม่ได้ในสหรัฐอเมริกาพยายามแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแต่ปรากฏว่าก็แก้ไม่ลุกดึงไม่ไปนะครับ เละตุ้มเป๊ะ ไม่ใช่เละธรรมดาเละเป็นโจ๊กตายกัน 500,000 กว่าคน ป่วย11เอาว่าเกือบ11ล้านคนแล้วณวันนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยนะ จึงเรียนท่านผู้ชมว่าเรียนหุ้นส่วนนะครับว่าตอนนี้ เราต้องการความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกับคนทุกสีทุกพวกทุกเหล่าทุกฝ่าย มันต้องร่วมแรงร่วมใจกันทั้งประเทศ การร่วมแรงร่วมใจกันทั้งประเทศคราวนี้จะผ่านทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ นะครับถ้าเชื่อมือกันนะ ก็ดูโควิด -19 ดูขุนน้ำนางนอนมานะครับก็ผ่านสิ่งที่ยากที่สุดสร้างทฤษฎีกันใหม่มาแล้วพวกเราทำร่วมกันเนี่ยหุ้นส่วนทำร่วมกันสร้างทฤษฎีใหม่ขึ้นมาพอทฤษฎีใหม่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันทำให้เราผ่านวิกฤตมาได้ง่ายไหมไม่ง่ายยากไหมยากแต่เราก็ผ่านมาได้เพราะเป็นหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตที่น้อยคนจะได้ศึกษาได้เรียนได้เข้าใจและได้ปฏิบัติจริงและคราวนี้เรามาปฏิบัติจริงร่วมกันคนละไม้คนละมือฉันอยู่เบื้องหน้าฉันอยู่เบื้องหลังฉันภาคปฏิบัติการก็แบ่งกันทำจนกระทั่งประสบความสำเร็จในภาคปฏิบัติการก็แบ่งเป็นตำรวจทหารข้าราชการพลเรือนกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมนะแพทย์นะ บุคลากรทางการแพทย์พยาบาลเนี่ยของว่าก็ทำเป็นระบบพอทำไม่เป็นระบบเสร็จลงไปในพื้นที่หน้ากากขาดแม่บ้าน ทำหน้ากากขึ้นมาทำให้ทุกอย่างมันกระตือฟื้นฟูขึ้นมาในขณะที่สินค้าแพงก็ไปแก้ที่สินค้าแพงด้วยกัน demand กับ supply เพิ่มมันให้มันมี demand supply ราคาไข่ก็เลยถูกลงเนี่ยนะพอเขามีการแก้เป็นระบบนะฮะ มันทำให้ราคาสินค้าปัจจุบันมันไม่แพงจริงๆแล้วนะในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ในช่วงเวลาที่ผมกำลังทำคลิปในช่วงเวลาที่ท่านกำลังอยู่กันกินสบายในประเทศไทย ในสหรัฐอเมริกาในเยอรมนีนะครับในรัสเซียในจีนกำลังลำบากนะสินค้ากำลังแพงขึ้นการกักตุนสินค้าที่มีอยู่เดิม1เท่าตอนนี้กักตุนเป็น10เท่าอ่ะ นี่คือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นนะท่านกำลังถ้าไปย้อนหลังดูในขณะที่เกิดโควิด -19 ครั้งแรกกับตอนนี้ท่านจะเปรียบเทียบได้ทันทีเลยว่าตอนนี้ฉันชิลมากเลยแต่ก่อนหน้านั้นฉันเครียดมากเลยไม่รู้จะติดหรือเปล่าครอบครัวจะติดแล้วจะเป็นยังไงติดแล้วจะตายหรือเปล่า นะฮะแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะ เราผ่านจุดนั้นมาได้และผมอยากจะให้ผ่านจุดนั้นไปร่วมกัน นะครับ ยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่วางไว้ยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยเป็นทฤษฎีของคนไทยนะ ซึ่งปัจจุบันต่างชาติมาศึกษามาพบมาเรียนมาเข้าใจมาดูมาถามรัฐบาลมาถามประยุทธ์ชมพลเอกประยุทธ์ชมแล้วชมอีกลุงตู่ทำไงเนี่ยทำให้ประเทศมาถึงจุดนี้ได้ไอ้พวกที่ด่าลุงตู่ด่าพลเอกประยุทธ์มันก็ด่าได้ไม่เต็มปากแล้วไง มันย้อนรอยเข้าตัวมันเองหมดไง นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ การเมืองมันมีจังหวะ ยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองนะครับสังคมเศรษฐกิจการเมืองและการต่างประเทศมันมีจังหวะพอมีจังหวะ เราสามารถผ่านจังหวะนี้ได้หรือเปล่าเกมตอนนี้มันคืออะไรเป็นการสู้กันระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนมหาอำนาจกำลังซัดกันเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเปิด3สงครามอยู่พอเปิด3สงครามเสร็จเราประเทศเล็กๆต้องผ่าน ช่วงตรงกลางนี้ไปให้ได้การผ่านช่วงตรงกลางคุณต้องสร้างทฤษฎีใหม่ สร้างกลยุทธ์ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนฝรั่งมันก็ไม่รู้จีนก็ไม่รู้ประเทศไหนมันก็ไม่รู้ต้องสร้างทฤษฎีใหม่แล้วก็ให้ผ่าวงล้อมเข้าไป เราเป็นแค่หญ้าแพรกอะ เราต้องผ่าวงล้อมในขณะที่ช้างสารกำลังบึ้มบึ้มบึ้มกันให้ได้นี่คือความยากในเชิงการบริหารในสถานการณ์วิกฤต นะเป็นสติปัญญาล้วนๆเลยนะที่ผมเล่าอธิบายให้เกิดความเข้าใจเป็นสติปัญญาล้วนๆเลยทำยังไงอ่ะต้องมาที่หนึ่งให้ได้ทำยังไงอ่ะนะที่เราจะสามารถเอาตัวรอดในหว่างที่ช้างสารกำลังชนกันลุ่มลุ่มลุ่มกำลังทำสงครามกันเนี่ย เรารอดมาเป็นอันดับหนึ่ง นะครับนั่นหมายความว่าสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ นักเศรษฐศาสตร์เขาประเมินว่ามันจะแย่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ประเมินว่าแย่ คุณธีรชัยนักเศรษฐศาสตร์ก็ประเมินว่าแย่ เขามองจากอะไรเขามองในสิ่งที่เห็น เขาบอกไหมเขาบอกว่าให้ไปแก้บุคลากร เรื่องของบุคลากรนะครับก็อย่างที่ผมบอกเขาไปให้แก้บุคลากรแก้บุคลากรเราทำไปมากกว่านั้นอีกหุ้นส่วนทำกันมากกว่ารัฐบาลก็ทำไปมากกว่านั้นอีกพอทำไปมากกว่านั้นเสร็จไอ้เรื่องของการ สร้างเสริมบุคลากร สร้างเสริมคุณภาพพัฒนาประชาชนมันไกลเราไปไกลแล้ว เราทำไปหมดแล้วงบประมาณวางไว้แล้วนั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขายังมองในสิ่งที่เห็นอยู่ว่าไม่มันยังไม่ถึงจุดนั้นไอ้งบประมาณ400,000 ล้านยิงมันเข้าสู่กระบวนการหลังจากนี้แล้ว นะครับจึงเรียนหุ้นส่วนนะผมอธิบายเชิงที่ผ่านมาเนี่ย พูดเชิงนัยยะนี่ผมไม่ค่อยนัยยะนะผมพูด อธิบายเชิงวิเคราะห์ผมก็ไม่ค่อยวิเคราะห์เนี่ยผมสังเคราะห์ให้เห็นเลยมันต้องทำอย่างเงี้ยนะเพราะที่ผ่านมาคนอื่นก็จะเล่านะว่าไอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะ1 2 3 4 5มันน่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งน่าจะเป็นอย่างนี้มั้งน่าจะเป็นอย่างนี้ผมไม่บอกผมบอกเลยสังเคราะห์มันต้องเป็นอย่างนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะรอดถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะไม่รอดผมอธิบายแบบนี้เลยนะครับและมันก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้บางคนถามไม่รู้ได้ไงเป็นอย่างนั้นคือมันมีทฤษฎีมันมีกลยุทธ์ในภาคปฏิบัติการทั้งยุทธศาสตร์ทางการเมืองในตะวันตกและก็ฝั่งตะวันออกและวันในส่วนของตะวันออกกลางมันมีกลยุทธ์หลายๆกลยุทธ์และกลยุทธ์นั้นไม่ใช่เพียงทฤษฎีในตำราสามก๊กไม่ใช่ผมก็ใจนี่ทฤษฎีสามก๊กหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ประเทศไทยลึกซึ้งกว่านั้นเราสร้างทฤษฎีใหม่สร้างสิ่งใหม่ทำสิ่งใหม่ผมพูดอยู่เสมอจงภูมิใจเป็นไทย เพราะทฤษฎีเหล่านี้เป็นทฤษฎีของคนไทยสร้างโดยคนไทยลงมือโดยคนไทยและพูดอยู่เสมอจงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมา70 ปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา